สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันน้ายาม ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก นะครับ ว่าช่วงนี้ วิกฤตของบ้านเมือง ก็แย่กันมาทุกๆคนแย่ไปตามๆกัน นะครับ ก็มีสมาชิก ที่เดือดร้อน เรื่องลูกเล่าเรียนมั่งผ่อนรถมั่งผ่อนบ้านมั่ง กับสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ตกงานกันก็เยอะ คนที่ถือ พระของหลวงปู่สูน เอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อผงพระปิดตาหรือว่าเหรียญ มันเข้าตาจนจริงๆ เขาก็ต้องการเก็บเอาไว้เพราะรอกำไร ไว้รอกำไรภายภาคหน้า พอเดือดร้อนขึ้นมา ก็ต้องจำเป็นต้องเอาออกมา ก็ออกมาอะไรภาวะร้อนๆก็มาหาผม ให้ผมเป็นสื่อกลาง ช่วยหน่อย ก็แจ้งไปสมาชิกหลายๆท่าน ก็พอจะรับได้ไหม ราคาก็มาแรงพอมาร้อนๆก็ได้ช่วยกัน อุ้มกันไว้เอากันไว้ ก็ น้ำใจของคนไทยน้ำใจของเพื่อนสมาชิก ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ช่วยเหลือกันไป นะครับในราคาที่ไม่แรง <laughs> ได้พระไปก็มีกำไรทันที นะครับ โดยเฉพาะพระรุ่นปู่สูน และโดยเฉพาะของหลวงปู่สูนรุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนี้ หรือหลายท่านเรียกว่า รุ่นสร้างกุฏิ นะครับ ซึ่ง ในกลุ่มนี้ยังราคายังถูกมากนะครับ พอรอบนอกนี่เฉพาะเหรียญในค่ายเขาบอกเขาราคาไปมันพันกว่าแล้ว แต่ในกลุ่มนี้ยังหาได้ถูกๆไม่ข้ามพัน นะครับ พระปิตายัง400-500 บาท <coughs> ก็พระดีมีอนาคต ประสบการณ์เยอะ นะครับ เดี๋ยวก็จะเหมือนกับหลวงปู่เจิมนะครับ เมื่อก่อน หลวงปู่เจิมนี่ เสมาเล็กนี่สมัยเกิดวิกฤตน้ำท่วมกรุงเทพ คนที่ถือ หลวงปู่เจิมเอาไว้ ก็ต้องออกมาเช่าบ้านเช่าห้องเช่าอยู่ข้างนอกพอข้างในกรุงเทพน้ำมันท่วมงานก็ไม่ได้ทำ ก็เดือดร้อน ก็ทักมาหาผมให้ช่วยหน่อย ให้เป็นทางผ่าน ก็ยกเสมาเล็กกันมาคนละลังสองลัง ผมก็บอกคนโน้นคนนี้ให้ช่วยกันเก็บไป จะช่วยเหลือกันด้วยแล้วพระมีอนาคต ไอ้คนที่เชื่อเขาก็เก็บ ไอ้คนพอมีทุนเขาก็เก็บเยอะหน่อย อยากลังหมื่นกว่าบาท อีกไม่นานก็ขึ้นมาแสนกว่าบาท <laughs> คิดว่าหลวงปู่สูนนี่ก็เหมือนกันไอ้รุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับ มันก็มาแนวเดียวกันเลย พระดีมีประสบการณ์ เจตนาการจะสร้างดี ไม่มีศูนย์จอง ผมก็ปลื้มใจนะที่ได้ช่วยเหลือคน เขามาฝากให้เพราะเดือดร้อนเงินราคาก็ไม่แพง สมาชิก เขาก็ช่วยกัน นะครับผมเองก็ไม่ได้บวกกำไรอะไร มุ่งเน้นช่วยเหลือกันจริงๆนี่แหละน้ำใจของคนไทยนะครับบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ชักหน้ากันไม่ถึงหลังทางนั้น นะครับหลายท่านก็รู้เดือดร้อนกัน แต่ละวันก็มี แต่เพื่อนสมาชิกทักมาหาก็มาเล่าแต่ความเดือดร้อนความทุกข์ยากการทำมาหากินในปัจจุบันให้ฟังกันอยู่ตลอด นะครับ ก็ต้องทนนะ <laughs> ผมก็ให้กำลังใจมาตลอดว่าก็ต้องทน ก็ต้องทนอยู่อย่างนั้นแหละ จะไม่ให้ทนได้ยังไงอ่ะ ก็เราเป็นอยู่ประเทศนี้ ผมก็ย้ำอยู่ว่าเราเป็นคนไทย ยังไงเราก็อยู่ประเทศไทยรัก ประเทศไทย รักคนไทยด้วยกันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน นะครับ เก็บไปก็มีอนาคต ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับ ใครพอมีทุนเก็บได้ราคาไม่แรงหรอกพอพามาร้อนๆ ก็ทักทามผมมาแล้วกันเพื่อมันเข้ามามีใครเดือดร้อนเข้ามาก็จะแบ่งไปให้ เขามาเท่าไรเขาไปเท่านั้น ผมไม่ได้คิดมุ่งเน้นเอากำไรจากคนที่เดือดร้อนนะครับเอาบุญทำบุญด้วยกันช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกด้วยกัน นะครับ เฮ้ย เอา ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับ ก็บอกว่าขอบคุณก็จะมาขอบคุณนั่นแหละที่มาช่วยเหลือกัน เดี๋ยวถ้ามีคนเดือดร้อน เข้ามาผมทักไปหาใครใครเก็บได้ก็เก็บไปแล้วกัน นะครับ หรือใครพอมีตังค์ก็ทักมาถามกันนะมีร้อนๆมาไหมราคาเบาๆก็จะล็อกชื่อไว้ให้เดี๋ยวถ้ามาก็จะทักไปบอกนะครับ ขอให้โชคดีมีสุขกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ